สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นในสูตรนี้เลยนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะเข้านะครับเข้าไปในทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะสองเจ็ดแล้วก็สองแปด หกชุดหกคู่เท่านั้นนะครับเนาะอ่ะนะฮะสูตรนี้นี่เริ่มมาแล้วนะครับ ถึงไม่มาก็หลักหน่วยก็เข้าดีอยู่นะครับ ก็ในวันพุธพุธที่แล้วนี่สูตรวันพุธเลขวิ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะนี่สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเจ็ดกับแปดนี่ นะครับในสูตรนี้ ก็เข้าต่อเนื่องนะเดี๋ยววันพุธนี่ก็รอติดตามนะสูตรวันพุธจับคู่นี่ไม่เข้านะช่วงนี้นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวรอต้องปรับสูตรใหม่นะครับเนาะในสูตรจับคู่ในวันพุธนะครับก็ในวันศุกร์นะครับสูตรวันศุกร์ศุกร์ที่แล้วก็หกแปดอยู่เนาะนี่ในงวดที่แล้วนี่มาหกแปดอยู่นะ เออนะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามในหวยในวันศุกร์แล้วกันมาดูในสูตรนี้กันก่อนนะฮะสูตรจับคู่นะฮะสองตัวนะผลในวันงวดที่แล้วนะครับวันที่สามสิบนี่ก็จะออกไปนะฮะในที่ สองแปดเหล็กเก้าเหล็กเก้าอีกแล้วนะครับอ่ะมาทั้งนะครับ บนล่างเลยนะฮะสองเจ็ดสองแปดนะครับเนาะอ่ะยินดีด้วยเนาะใครนำสูตรนี้ไปจับไปซื้อนะครับเนาะอ่ะแต่คงไม่มีใครซื้อสองแปดหรอกเนาะ ถ้าซื้อนี่ก็ต้องซื้อสองเจ็ดนะครับแต่สี่คู่นี่ผมให้ไปนะครับหนึ่งแปดสามแปดเนาะแต่มาออกสองแปดนะออกเลขเดิมนะครับเนาะในในในที่ที่ผมเน้นให้นะครับสลับในสี่คู่เน้นๆนะอ่าใครงบน้อยนะก็รอติดตามในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับสลับในสี่คู่เน้นๆนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรนี้กันนะครับเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรเจ็ดทับเจ็ด ก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมานะครับเนาะผลในงวดที่แล้วอ่าก็จะมาดูในสูตรนี้ด้วยนะชุดเดียวนะครับ งวดที่แล้วไม่มาสักตัวเลยเนาะสี่หนึ่งสามนะฮะ ผลหกตัวในงวดที่แล้วนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในห้า หนึ่งสอง แปดเจ็ดสอง ห้าหนึ่งสองแปด เจ็ดสองนะครับอ่ะโอเคนะแล้วก็จะมาหานะครับในที่ในหลักสิบหลักสิบจะนำนะครับในที่ในหลักแสนนี่คูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักหมื่นคูณแปดนะครับคูณกันได้เท่าไหร่ก็จะเพิ่มแต้ม เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับหนึ่ง แปดได้แปดก็จับบวกกันนะครับห้าบวกกันกับแปดเป็นสิบสามนะครับสูตรบวกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสี่นะฮะสำหรับในที่ในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยแล้วก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้าเนาะแล้วก็หลักสิบคูณหก หลักหน่วยก็จะคูณด้วยสามนะครับห้า เก้าเป็นสี่สิบห้านะครับหกคูณเจ็ดนะฮะ หกคูณเจ็ดนี่ก็จะได้นะครับในที่ เจ็ด หกเป็นสี่สิบสองเนาะสาม สองเป็นหก จับบวกกันนะครับห้าบวกกันกับสองก็จะเป็นที่เจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม นะครับก็สูตรบอกเพิ่มนะ เพิ่มแล้วก็ลดเพิ่มไปสามเพิ่มไปเป็นสี่ลดแต้มมาก็จะเป็นสอง นะครับในหลักสิบสามกับสี่หลักหน่วยเป็นสอง สาม สี่นะฮะ สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่อ่ะจับคู่กันนะฮะสลับในล่าสุดนะในสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ ในสาม สาม สอง สาม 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 สี่ สี่ สองนะฮะสี่ สามเนาะแล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ หกชุดเท่านั้นนะครับสลับในสูตรนี้ ก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสลับในล่าสุดว่าจะเข้าอีกไหมว่าจะถูกอีกหรือเปล่านะครับสลับในงวดแรกนะฮะงวดแรกของเดือนสิงหานะครับสลับในสูตรนี้ สูตร เจ็ดจุดเจ็ด เนาะอ่าเพราะว่าลงก็แรกตั้งแต่วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนั่นแหละ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นนะฮะ หรือจะมาเปรียบเทียบกันกับในสูตรนี้นะอืม งวดที่แล้วไม่มาสักตัวเลยนะในสูตรนี้ อ่ะไม่เป็นไรนะสูตรเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเนาะผลออกไปที่ได้สองแปด เจ็ดสองนะมันออกตัวเก่าเนาะเออนะฮะ มาดูสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะล่าสุด ว่าจะได้เลขไหนนะครับเนาะนี่เลยนะ ก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับ ชุดเดียวเท่านั้นนะในในสูตรนี้นะฮะ ชุดเดียวก็ เลขวิ่งก็มาบ่อยนะครับในสูตรนี้ หาหลักร้อยก่อนเลยนะครับหนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง แปด เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง สอง แปด เจ็ด สอง อ่ะโอเคนะฮะเรามาหาในที่ในหลักร้อยกันก่อนนะครับหาในหลักร้อยนี่เราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนะฮะหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด หมื่นก็จะคูณเจ็ดนะฮะพันคูณเก้าแล้วก็หลักสิบก็จะคูณด้วยห้านะครับ เจ็ด ห้านะครับอ่าหนึ่ง เจ็ดได้เจ็ด เก้า สองเป็นสิบแปด เจ็ด ห้านะครับ สามสิบห้าก็จะบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบ เจ็ดบวกกันกับแปดนะครับก็จะเป็นในที่ในห้าอ่ะได้แล้วนะฮะห้าเนาะนึกว่าจะให้สี่มาอีก <laughs> ให้เด่นสี่มาเกือบทุกงวดเลยหลังๆนี้นะในสูตรชุดเดียวหาหลักสิบนะฮะนำในหลักแสนหลักหมื่น หลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะเหมือนกันกับในงวดที่แล้ว เจ็ดห้า หนึ่งห้าได้ห้าแปดห้า นะครับเจ็ดสองเป็นสิบสี่ สองสองเป็นสี่ จับบวกกันนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับก็จะเป็นในที่ในสี่บวกกันกับสี่ก็จะเป็นในที่ในแปดในหลักสิบ ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำในที่หลักแสนนะครับหลักหมื่น หลักพันหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ ห้าเก้าเป็นสี่สิบห้า หนึ่งสามได้สาม สองห้าเป็นสิบ แปดเก้าเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะฮะ จับบวกกันนะครับห้าบวกกันกับสามเป็นแปด แปดบวกกันกับสองก็จะได้ศูนย์ นะครับเหลือหนึ่งในตรงนี้ ก็จะได้นะครับในที่ในชุดเดียวนะก็จะเป็นในที่ในห้า แปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งนะฮะชุดเดียวเท่านั้นนะครับห้าแปดหนึ่งแน่นะฮะในงวดที่แล้วไม่มาสักตัวเลยในงวดนี้อ่ะก็ให้มาแล้วกันนะครับเนาะในงวดแรกเลยนะของเดือนนี้นะครับแต่หลังๆเนี่ยมัน น่าจะติดมาสักตัวเนาะแต่มันไม่มาสักตัวเลยนะในสามตัวเด่นตัวนี้ นี่ ก็ มีไหมในนี้ นะก็ไม่มีสักตัวเลยนะ อ่ะลองจับในสูตรหลักหน่วยกับในตรงนี้มาจับคู่กันนะครับก็จะได้นะครับในที่ ช่วงหลังๆไม่มาเลยเนาะเออนะแต่ก็งวดนี้แหละนะครับขอให้มาแล้วกันนะครับถ้าจับสองสูตรก็จะเป็นในที่เนี่ยห้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่เนี่ยสาม สี่นี่ผมว่ามาแน่ๆแหละในงวดนี้นะครับ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ อ่ะจะบอกออกแปด สองตัวเดิมอยู่ ก็หวยลาวก็เคยออกตัวเดียวนะสามงวดติดก็เคยออกมาแล้วนะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่เนี่ยหรือจะเป็นในชุดนี้นะครับที่จะมา เนาะ เนี่ยเพราะว่าเอา ในชุดนี้นะครับมาจับกันกับในหลักหน่วยในชุดนี้นะก่อนหน้านี้จับแบบนี้มันก็เข้าบ่อยอยู่ลองดูนะฮะในงวดนี้ว่าจะเข้าอีกถูกอีกกันไหมนะครับเนาะอ่ะก็เดี๋ยวมาเน้นๆให้แล้วกันในคลิปถัดไปงวดที่แล้วก็เน้นสี่คู่เนาะอืมเสียดายนะไม่ได้เน้นไปสองเจ็ด สองแปดนะ นะครับอืมก็เน้นไปหนึ่งเจ็ดเนาะ <laughs> เน้นให้หนึ่งเจ็ด สี่คู่แล้วในงวดที่แล้วหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะสามแปดแล้วก็ห้าสามเนาะ ออกสอง สองเจ็ดนะออกสองแปดเนาะเลขใกล้เคียงเนาะเออนะน่าจะเน้นในสูตรนี้ให้นะครับสี่คู่ก็ใครลองงบน้อยสี่คู่ก็เดี๋ยวเน้นให้นะฮะในคลิปถัดไปแล้วกันเดี๋ยวมารอดูแล้วกันว่าจะได้เลขไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ